นิดนึงครับพี่
ไม่เคย
แนะนำนิดนึงครับพี่
หยิบหยิบจิ้มเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ เรื่องเรื่องนี้เดี๋ยวจะให้เจ้าของเขาเป็นคนพูดเองอยู่ในห้องค่ะตอนนี้ถ่ายกินจริงไปก่อนนะคะ
อืม
รอรอคิวอยู่นะครับ
มันเราเอาเจ้าของสวนมาเลย
รอคิวอยู่นะ
อืม
เออ
รอคิวอยู่นะครับ
จิ้มได้เลยค่ะจิ้ม
แป๊บ
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นึงพี่
โฟกัสอืม
อย่าเพิ่ง กำลังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไหนดู ไหนล่ะเห็นไหม
มันใกล้ไปมันใกล้ไป
ใกล้ไป อ่ะ
กล้วยไม้ดำนะครับ เพื่อน อยู่ในเนี้ยกล้วยไม้ดำเป็น
อ่า
กล้วยไม้ดำอืม
สมุนไพร
โอเค
โอเค อืมขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นกล้วยไม้ดำ
อืมกล้วยไม้ดำ
นะครับ
เออ
สรรพคุณนี่คือน่าจะมันสีม่วงเนาะ
เนาะอืม
มันน่าจะต้าน มีสารต้านอนุมูลอิสระแน่นอน
ใช่ใช่อ่ะลองจิ้มดิ
นะเนี่ย ก็ขอให้ชิมด้วยนะพี่นะ
อืมนั่นแหละชิมดิ
ก็ชิมเป็นเขาเรียกว่าเป็นยาก็ทำมาได้ครับนี่ก็ให้ชามหนึ่งแล้วจิ้มกับนี่ครับ
อืมอืม ชิมเลยค่ะชิมเลย
ชิมเลยนะ
ชิม
เดี๋ยวเดี๋ยวมาชิมเลยนะ อ่าอ่า
ชิมเอา
นี่ครับครับนัก
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ให้พี่ยา
ชิมเชิญเลยครับนักชิมเชิญเลยฮะนักชิม
มานี่มา
อืม
เชิญเลยฮะ
นี่มานี่มานี่นี่
อืม นี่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 
นี่นะครับ
อ่าเอา
อันนี้นะนะ
นี่
อืมกรอบ
อ่า
ฮะ
อันดับแรกคือกรอบ
กรอบ